ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ กล้า Channel นะครับ วันนี้ผมจะอธิบาย การทำงานของตู้ฟักไข่กันนะครับ <coughs> ว่า มันสามารถสร้าง สร้างอาชีพตอนช่วงโควิดได้กันนะครับ นี่ครับ <coughs> ตัวนี้คือตัว ตัดอุณหภูมินะครับ คือถ้าอุณหภูมิเกินหรือต่ำกว่านั้น มันจะตัดทิ้งเลยครับ ถ้ามัน เนี่ยถ้ามันเกินนะครับเห็นไหมผมตั้งไว้ที่ สามสิบหกจุดเก้า ใช่ไหมครับ ถ้ามันถึงองค์ระดับอุณหภูมิมันถึงประมาณ สามสิบหกจุดเก้า มันจะเริ่มทำงานนะครับ แล้ว ผมจะตั้งไว้มากสุดก็คืออุณหภูมิที่มากสุดนะ สามสิบเจ็ดจุดสาม นะครับ ถ้ามันถึงองศา เอ้ย อุณหภูมิ สามสิบเจ็ดจุด สาม พอดีนะครับ มันจะตัดการทำงานนะครับ แล้วมันหยุดการทำงานของตู้ฟักไข่ แล้วตู้ฟักไข่นั้นนะอุณหภูมิมันต้อง ทำให้ไข่ฟัก เชื้อมันจะเดินนะครับ ก็ ผมต่อเข้าไอ้สายดำสายเหลืองนี่เห็นไหมครับ ต่อเข้าอุปกรณ์ไฟฟ้า ถ้ามันถึงที่ผมกำหนดนะครับ สามสิบเจ็ดจุดสาม ปุ๊บ มันจะตัดทิ้งนะครับ ไฟจะตัดปุ๊บหายไปเลยครับ ก็ มันดีนะตัวเนี้ย เก้าสิบเก้า บาทเอง ผมซื้อมาจากช้อปปิ้งนะ รวมค่าส่งแล้วนะ คือมันตัดไฟทุกอย่างครับ อุณหภูมิในกล่องนี้ก็ ในถังไงในถังนี้ก็ยังแบบ คงที่ครับ อุณหภูมิคงที่ ไม่มากเกินไป แล้วก็ไม่น้อยเกินไปครับ อุณหภูมิก็ในการฟักไข่นะ มันก็จะดีหน่อย เปิดให้ดูครับ เห็นไหมไม่เห็นอีก อุณหภูมิฟักไข่ครับนะครับ ถ้าถึง สามสิบเจ็ดจุดสาม เห็นไหมครับเนี่ย ผมตั้งไว้ ก็มันจะดับเลยนะครับ เห็นไหม ไฟจะดับทุกอย่าง ดับ เหมือนอัตโนมัตินะครับ คือสะดวกสบายโอเคนั้นเนี่ย ถ้ามีตัวนี้นะ ไอตัวนั้นอะ สะดวกสบายมากกว่าครับ แหมแบบต้องไปซื้อ ตัววัดอุณหภูมิอันนี้ถูกสุดนะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับ วงจรของมันอะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับ วันนี้ก็ ขอขอบคุณที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ